เที่ยงคืนกว่า ยังคงตานอนไม่หลับ ยังกดไลค์เธอวันเวลามาคืนที่ควรนอนให้หลับ ควรหักห้ามใจ หากว่ากดไลค์แปลว่าคิดถึง อยากจะรู้เธอคิดถึงกันบ้างไหม หรือไม่เคย เหมือนไม่เคย กดไลค์ story เพื่อเรียกร้องความสนใจ ให้เธอรู้ว่าฉันกดไลค์ย้ำไป รอให้เธอกดย้อนมา กดไลค์ย้อนมา หากว่ากดไลค์แปลว่าคิดถึง อยากให้นับจำนวนครั้งที่กดไป แล้วจะรู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร เอาแต่รักแค่เธอก็รักแค่เธอแบบว่าทรมานจะไม่ได้พบเจอมันร้อนใจจนหลับตาไม่ไหว ถ้าไม่กดไลค์ย้อนกลับมาหา ก็ไม่รู้ว่าฉันจะทนได้นานสักแค่ไหน ความคิดถึงที่ส่งให้ด้วยหัวใจ ส่งไปไม่ถึงคนที่อยู่ในหัวใจแสบร้อนกลางอกจนทนไม่ไหว อย่าปล่อยเอาไว้ แค่เพียงปลายนิ้วของเธอ จะไม่ยากเกินไป กดไลค์ย้อนคืนมาให้ฉัน ที กดไลค์ย้อนมา เปรียบเป็นเหมือนยาวิเศษทำให้หายดี แค่กดไลค์ช่วยทำให้คนที่นอนไม่หลับ กลับมาฝันดี หากว่ากดไลค์แปลว่าคิดถึง อยากให้นับจำนวนครั้งที่กดไป แล้วจะรู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร เอาแต่รักแค่เธอก็รักแค่เธอแบบว่าทรมานจะไม่ได้พบเจอมันร้อนใจจนหลับตาไม่ไหว ถ้าไม่กดไลค์ย้อนกลับมาหา ก็ไม่รู้ว่าฉันจะทนได้นานสักแค่ไหน ความคิดถึงที่ส่งให้ด้วยหัวใจ ส่งไปไม่ถึงคนที่อยู่ในหัวใจแสบร้อนกลางอกจนทนไม่ไหว อย่าปล่อยเอาไว้ แค่เพียงปลายนิ้วของเธอ จะไม่ยากเกินไป กดไลค์ย้อ เอาแต่เลยแค่เธอก็รักแค่เธอแบบว่าทรมานจะมีได้พบเจอมันร้อนใจจนหลับตาไม่ไหว ถ้าไม่กดไลค์ย้อนกลับมาหา ก็ไม่รู้ฉันจะทนได้นานสักแค่ไหน ความคิดถึงที่ส่งให้ด้วยหัวใจส่งไปไม่ถึงคนที่อยู่ในหัวใจแสบร้อนกลางอกจนทนไม่ไหว เก็บปล่อยเอาไว้ แค่เพียงปลายนิ้วของเธอจะไม่ยากเกินไปกดไลค์ย้อนคืนมา ให้ฉันที
กดไลค์กดย้อนกดไลค์ย้อนโอ้ย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ย้อนมาให้หน่อ
ดีอ่ะ
เกต
ย
มันดีอ่ะ
เมื่อกี้ ตอนหนูร้องอ่ะพี่ก็ดูหนูเพลินๆใช่ไหมพี่ก็กวาดสายตามาหาพิธีกรคู่ของพี่เนาะ
เออ
อ่
ครับผม
มองหนูอย่างงี้
า เอ
ดีอ่ะ
้
ไม่มันดีจริงๆกดไลค์ย้อนเดี๋ยววันนี้จัดให้แบบชุดใหญ่เลย
ย
เออ
โอ้
ไม่แต่ผม
รัวรัว
ย้อนไป
ชอบ
รัวรัว
เลย
แต่ผมชอบจริงคือเลือกเล่นแบบกับความรู้สึกแล้วก็พฤติกรรมของคนในยุคปัจจุบันเรื่องของคุณเหรอเนี้ย
ใช่ค่ะ
เออ เอาสิ
มันก็เป็นเรื่องของเราด้วย คือมันเกิดจากการพูดผิด
เออ
ฮะ
คือเราเป็นโรคกรดไหลย้อน
อันนะ
เออ
ใช่แล้วกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนกดไหลคือพูดจนพูดติดมันจนมันกลายเป็นคำว่ากดไลค์ย้อนจนเรารู้สึกว่าเราเราอยากเอาอันเนี้ยมาแต่งเป็นเพลง
เออเออ
อ๋อ
ความจริงๆแล้วเนี่ยโรคเนี้ยมันเป็นโรคฮิตนะสำหรับหลายๆคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออใช่ใช่ผมก็เป็น
แล้วก็
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัว แล้วก็หยิบมาเปรียบเทียบกับความรักว่าเวลาที่เราชอบใครเราจะกดไลค์เขา
ครับ
แล้ว
อืม
อืม
เราก็อยากให้เขาอะกดไลค์ย้อนกลับมาให้เราเวลาที่เรากดไลค์อะ
อ่า ลุ้นลุ้นรอลุ้นว่าเขาจะมาไหม
ใช่เหมือนเนื้อเพลงที่เขาจะพูดว่าหากว่ากดไลค์แปลว่าคิดถึง
อ่า
เออ
อยากให้นับจำนวนครั้งที่กดไปแล้วจะรู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไหร่
โอ้โห
เอ อนี่นี่นี่เธออย่าเลี่ยงบาลีที่พิธีกรเขาถามอ่ะ
เลี่ยงบาลี
อืม
เขาหมายถึงว่ามันจะตรงกับชีวิตจริงของเธอได้ยังไงเพราะว่าเพลงนี้มันดูแอบรักแต่จริงๆชีวิตจริงเธอ
เรียกว่า เออใช่ happy มาก
มัน happy มากเรื่องความร
อ
ใช่ happy เห
ัก
๋อ
ลือเกิน
คือมันไม่เกี่ยวหรอกเรามีแฟนแล้วก็ไปกดไลค์เรื่อยเปื่อยได้
อ่าอ่าอ่า
อ้าว
อ้าวไม่ใช่
ฮะฮะได้เหรอ
นี่ข่าวใหม่เลยนะ
ได้เหรอ
เอาเหรอ
เดี๋ยวกล้องรอสัมภาษณ์ต่อได้เลยนะคะวันบันเทิง
เอาเหรอ เลย เมาส์ความจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องคือเกรซว่ามันเรื่องทุกอย่างที่แต่งอะค่ะที่เราเราแต่งเราไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของเราอย่างเดียวมันอาจจะเคยเป็นเรื่องราวในอดีตของเรา
เออ เออ ใช่ โอ
หรือว่าเป็นเรื่องราวของเพื่อนเราที่มันแบบเออแบบเหมือนอย่างใน
้ ใช่
เอ็ม วี อะก็คือมีมือถือมี iPad มีคอมมีโน้ตบุ๊กเท่าไหร่สิบเครื่องก็กดไลค์ผู้ชายไปหมดเลย
เนี่ย เนี่ยอินอ่ะดูอินอ่ะเพราะมันเป็นเรื่องของเราแล้วก็เขียนเนื้อร้องด้วยไงครั้งนี้เนี่ยก็เขียนเนื้อร้องร่วมกับคุณแจ๊บ
เออ
The Richman Toy ด้วย
ใช่ค่ะแจ๊บก็
โอ
อืม
แต่งใช่ค่ะเหมือนเดิม
หรอเธอ้ช่วยเขียนช่วยทำเลย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นไอเดียที่แบบผุดขึ้นมาจากเรื่องราวความเป็น
หรอ
ความเป็นอาการของเราอะค่ะก็จะมีศัพท์แบบแสบร้อนกลางอกเรอแค่ทักก็รักแค่เธอ
อืม ใช่ใช่มันแบบเวลาร้อน
มันจะเป็นแบบอาการของโรคอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เออ กดไหลย้อนไงอันนั้นน่ะโอ้แต่ตอนนี้คุณไม่ใช่นักแสดงนะในสายตาผมคือคุณคือศิลปิน
อุ๊ยจริงเกรซเมื่อกี้ยืน
ร้องดีมากร้องสดดีมาก
ฉีดยา
ยังยังคิดอยู่เลยว่าเธอเต้นเธอก็เต้นดี
จริง จริง
โอ้ย
ร้องเพลงเสียงเธอดีแบบดีเลย
เพลงช้าก็ดีมาก
โอ้โห
อ่ะ
ดีมากดีมากจริง
รายการนี้เขาแบบอะไรอะขึ้นสวรรค์แล้วนะ
อะไรไม่พูดจริงๆอันนี้พูดจริง
เธอ ฉันไม่ได้ฉีดยาไปมั่วนะพูดจริง
พูดจริงๆอันนี้พูดจริงชื่นชมเลยอ่ะเออ
จริงเหรอโห
เออเธอเก่งเธอเก่งจริงๆแล้วเพลง
จริงๆอืม
ขอบคุณค่ะ
นี้มันโชว์เสียงเยอะเนาะ
ถูก
ใช่เพลงนี้แบบเนื้อเนื้อค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ตอนแต่งก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะตอนแต่งกันก็ไม่ได้คิดว่าเออพอมัน
เอา
เออ
ร้องสดก็โอ้รัวเหมือนกันนะหายใจแทบไม่ทันอยู่
เออ
และที่สำคัญเลยคือชื่อเพลงมันโดนพอพูดชื่อเพลงมาปุ๊บผมนึกถึงความรู้สึกของตัวเองเวลาที่เราสมมุติเรา
แสบร้อนเหรอ
โอ้ยแอบแสบร้อนเวลาแอบชอบใครเข้าไปดูแล้วก็ชอบไปย้อนดูรูปเขาแล้วก็กดไลค์ย้อนย้อนยับยับอย่างเงี้ย
ไม่ไปกดไลค์คนอื่น
เออย้อนย้อนย้ำ
ล่าสุดกี่ร้อย
เออ
ย้ำ
เออกี่ร้อยไลค์แล้วล่าสุด
เออ ไม่ปล่อยผ่านไหมล่ะ
<laughs> อย่าไปนับเลย
อีนี่นี่
อย่าไปนับเลยเป็นหลักพันนะอย่าไปนับเลยดี
แหมไม่ธรรมดา เออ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 
เออโหเรียกได้
กว่า
เออ
ว่าแต่ละเพลงออกมา มันกลายเป็นไวรัลเป็นแบบเป็นคำพูดที่แบบเอาคนไปไปเล่นคำไปสนุกกันได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ ถูก
ใช่ใช่ใช่อยาก
อืม
เออ
ให้เป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวค่อนข้างใกล้ตัวเวลาเราชอบใครเราก็กดไลค์เขานั่นแหละ
อ่า
อืม
สุดท้ายก่อนที่จะให้ฝากผลงานเพลง
ค่ะ
ขอแอบถามนิดนึงเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบว่า Lucky in Game and Lucky in Love มากอืม
ใช่ป่ะใช่ไหม
หรอมันมันก็ไม่ขนาดนั้นปกติค่ะเรื่อยๆมาสามรอบฉันก็ตอบคำถามเนี้ยสามรอบเหมือนเดิม
อันนี้ กล้องรอเลยนะกล้องรอเลย
เธอก็ความรักมันก็ต้องอัปเดตกันเรื่อยๆ
เออนิดนึงนิด
อ่าอัปเดตกัน
เปล่า
นึง
เรื่อยๆ
อืม
ก็โอเค คือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจดีๆ ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างชีฟังเพลงนี้ชีก็ชอบเพลงนี้ ชีก็แบบว่าคอย
อืม
support ให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็มาย้อนเหมือนกัน
เออเขาก็มาหยอน
ฉันไม่ ไม่เคยเห็นใครเรียกแฟนตัวเองว่าชี
เออเออแปลก
ชี
นอกจากท่านนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
มาก เหมือนเรียกเพื่อนสาวนะ
เออแล้วเป็นไรเขินเป็นไง
feel แบบ <laughs> ไม่ไม่เขินค่ะ คือเขาจะเป็นแบบเหมือนเราเหมือนเป็น feel เพื่อนกันแล้วอ่ะมันก็มาสี่ไป
เรียกชีแล้วเขาเรียกเราว่าอะไรอ่ะ
ฮี
เนี่ย
<laughs> ได้เหรอได้เหรอ
เลย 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 ก็คือแบบคือเหมือนเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ feel support กันเลยอย่างเงี้ย
เออ
เออเออ
ใช่ก่อนก่อนที่เพลงนี้จะออกเขาก็บอกเออเขาก็ชอบเพลงนี้นะ เพราะเขาเป็นคนชอบฟังเพลงช้า
รอฟังนะ
เขาจะไม่ค่อยถูกใจเพลงเร็วของเรา
อ๋อเพราะแม่เขาไม่อยากให้คุณเซ็กซี่
เอาเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่อยากเห็นเราเต้นเขาบอกเขาบอกว่าถ้าเราเต้นเรา
อ๋อเหรอ นี่ไง
I don't know ถ้าเราเต้นแล้ว
เออ
มันกวนประสาท
เขาห่วงเขาห่วง
เขาไม่ได้ห่วงหรอกเขาอยากฟังเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยแหละประมาณนั้นเขาอยาก
อื ม เห
ก็เลย
ฟังเพลง
รอ
อ๋อพอเขาอยากฟังเพลงช้าก็เลยออกเพลงช้ามาเลย
ช้า
อันแน่
นั่นเอง
ว้า <laughs> เลย
ฝากเลยละกัน
เลย
ฝากเลยละกันเพลงนี้ครับผม
ฝากด้วยนะคะ เพลงกดไลค์ย้อนนะคะ น่าจะโดนใจใครหลายคน เพราะก็เป็นเพลงแนวในในสไตล์แบบว่าเพลงช้า ฟังได้สบายๆเรื่อยๆบ้าง ตอนนี้งดเต้นละ
อืมอืมอืม
แล้วก็จะเออร้องเพลงช้าสบายๆ รู้แล้วว่ามันสบายจริง
อ่
อ๋อเหรอ
เออเนาะเออ
าอุ้ยแต่เพลง
โอเค
ก็เราแบบ
ก็ไม่ได้ร้องง่ายขนาดนั้นนะ
ใช่แต่ว่าก็คือเน้น feeling ค่ะ เน้น feeling เน้นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ในเพลงนี้ก็จะแตกต่างจากการร้องเพลงช้าเพลงอื่นๆของเกรซเหมือนกัน
ครับ
ก็จะไม่ได้ใส่ลูกเล่นอะไรเยอะ แต่จะเน้นอารมณ์มากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนเหงาตอนกลางคืนที่แบบชอบไปกดไลค์เขาแล้วรอเขากดไลค์ย้อนมาถ้าใครแบบ
อืม ใช่ครับ เออเออ
อินอินก็แท็กมาให้นะคะ เดี๋ยวจะกดไลค์ย้อนกลับไป
นี่
ต้องอินกันเยอะเพลงนี้มันโดน
อ่ะ ใช่ฝากหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็รอนะรอฟังข่าวดีนะวันนี้อ่ะนะ
เออ อะไรอีกอะ อีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณด้วยนะครับเกรซ
อีกแล้ว
กาญจน์เกล้าครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.